อีกหนึ่งบทบาทที่สำคัญของชีวิตลูกผู้ชายไทยกับคำว่ารั้วของชาติ หนึ่งกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่เหล่าชายไทยต้องเดินทางห่างอ้อมกอดของครอบครัวสู่รั้วราชนาวี เส้นทางนักรบชาวเรือ นักรบแห่งราชนาวีไทยภายใต้วิกฤตโควิด สิบเก้า กองทัพเรือโดยหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งดำเนินการรับรายงานตัวทหารใหม่ผลัดที่หนึ่งรุ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แบบ New Normal ภายใต้มาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า อย่างเข้มข้น ซึ่งได้กำหนดมาตรการรับทหารใหม่เป็น หก สถานี โดยเริ่มต้นเดินทางเข้ารายงานตัว ณ หน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี จำนวน สอง สถานี สถานีที่หนึ่ง คือสถานีคัดกรอง ฟังคำแนะนำ กรอกข้อมูลไทม์ไลน์ คัดกรองโรค สถานีที่สอง คือสถานีรายงานตัวและคัดแยกหน่วย ซึ่งกองทัพเรือแบ่งการฝึกออกเป็นสองหน่วย ได้แก่ ศูนย์การฝึกหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน และศูนย์การฝึกหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง หลังจากนั้นทหารกองเกินในส่วนของหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งจะแยกขึ้นรถขนส่งทางทหารเพื่อเดินทางเข้าสู่พื้นที่ศูนย์การฝึกหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งเกล็ดแก้ว อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี เมื่อเดินทางถึงศูนย์การฝึกหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งเกล็ดแก้ว จะเข้าสู่สถานีที่สามคือสถานีและปิด antigen test ทหารกองเกินทุกนายจะได้รับการตรวจคัดกรองโควิดด้วยวิธีและปิด antigen test และรอผล สามสิบ นาที
สองเก้าศูนย์
หากทหารกองเกินมีผลเป็นบวกจะต้องแยกตัวขึ้นรถเดินทางไปที่อาคารรับผู้ป่วยหมวดพยาบาลศูนย์การฝึกหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งเพื่อรับการตรวจหาเชื้อโควิดยืนยันต่อไป หากการตรวจได้ผลเป็นลบทหารกองเกินจะเข้าสู่ขั้นตอนการตรวจโรคประจำตัว และต่อจากนั้นจะเข้าสู่สถานีต่อไป คือสถานีที่สี่เป็นสถานีตรวจค้นยาเสพติดและสิ่งผิดกฎหมายโดยเจ้าหน้าที่ทหารและสุนัขทหารดมกลิ่น
และมียาครับมียา
สถานีที่ห้าคือสถานีวัดขนาดยุทธอาภรณ์ สถานีที่หกคือสถานีลงสังกัดกองร้อยกองพันและเปิดบัญชีทำบัตร เอ ที เอ็ม จากนั้นทหารกองเกินจะเดินทางขึ้นกองร้อยซึ่งในแต่ละกองร้อยก็จะมีขั้นตอนและมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเข้มข้นเช่นกัน
บัตรประชาชนเราหยิบออกมา โทรศัพท์ รองเท้าเสื้อผ้าที่เราใส่มา
กองทัพเรือขอให้พ่อแม่พี่น้องรวมถึงครอบครัวจงมั่นใจว่าเราจะดูแลทหารกองเกินทุกนายเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนลูกเหมือนหลานและปลอดภัยจากเชื้อโควิด สิบเก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เส้นทางของนักรบชาวเรือทหารเรือผลัดที่หนึ่งรุ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ติดตามส่งกำลังใจให้กับทหารทุกนายเป็นนักรบชาวเรือนักรบแห่งราชนาวีไทยอย่างสมภาคภูมิ กองทัพเรือที่ประชาชนเชื่อมั่นและภาคภูมิใจพลังสามัคคีพลังราชนาวี